ครับโอเคครับช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณ วันนี้นะครับจะมา เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของบ้านลุงโฮครับโฮจิมินห์นะครับ นี่คือทางเข้ามาครับทางเข้ามา วันนี้เรามาด้วยรถหนังขายยาเรานะครับมา หลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ ที่อร่อยที่สุดของ นครพนม ครับนี่คือรถหนังขายยาผมที่ เดินทางมาระยะทางไกลพอสมควรนะครับจาก อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้จะมาเยี่ยมชมบ้านลุงโฮนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับผมเอาไปเข้ามาครับ ยินดีต้อนรับบ้านลุงโฮนะครับผม ไปดูของจริงเลยครับนี่ป้ายครับอันนี้ป้าย นี่ทางเข้า เก่าแก่เลยครับตัวนี้นี่มา บ้าน ลุงโฮจิมินห์นะครับโฮจิมินห์ นี่นี่คือบริเวณที่เราจะเข้าไป บ้านลุงโฮนะครับผม โอเคตามเข้ามาระวังรถรถมาแล้ว วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับร้อนมากเลย มาเข้ามา อากาศร้อนนะครับ นี่คือสถานที่บริเวณที่ลุงโฮ ครับขึ้นมา คล้ายกับว่า
อพยพ
อพยพลี้ภัยมานั่นแหละลี้ภัยนะครับลี้ภัย
ลี้ภัยมาอยู่ที่นี่
มีบ่อ
อ่า
ครั้งแรกเลยนะครับ อยู่ที่ไหนมนุษย์เราก็ต้องมีบ่อน้ำนะครับนี่คือบ่อน้ำเก่าแก่จริงๆครับนี่ครับเป็นบ่อน้ำของลุง ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับสายยางรดต้นไม้ครับนี่แกก็ปลูก ต้นมงต้นไม้นะครับเต็มไปหมดเลยเป็นที่ทุกที่น่าดูนะครับ ทางเข้านะครับทางเข้าตามมาเลย ส่วนมากก็จะเป็นพวกสมุนไพรนะครับ ดอกไม้โบราณ จำชื่อมันไม่ได้นะครับ ถ้าเขาไป
ชื่อ ชื่อเขาไม่ได้ติดไว้
ตก กบนะครับเขาก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวล่อดอกสีแดงๆครับ
ผมชอบเหมือนเงาะป่าเลยเนาะ
มา โอเคจริงๆครับนี่ ที่บ้านลุงโฮที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะเคยมาครับที่ผมทำในครั้งนี้นะครับ อ่าโอเคถ่ายต่อ ครับ ก็อยากจะ ถ่ายภาพหรือว่า เป็นการที่จะทำสื่อให้กับ คนที่ไม่เคยได้มาครับ ที่นครพนมมีหลากหลายนะครับทุกวันนี้นครพนมคึกคักพอสมควร นะครับ ก็อีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ของบ้านลุงโฮนี่คือ บ้านอยู่จริง ๆนะครับ ไม้อาจจะเปลี่ยนใหม่แล้ว แต่หลังคาเนี่ยยังอันเดิมอยู่ ทำด้วยนะครับเขาเรียกว่าดินขอ ทำด้วยดินนะครับทำด้วยดินทำเป็นแผ่นๆ ทำเป็นชั้นๆนะครับ ผมมาตามมาได้ อันนี้เนี่ยไม้ขัดแตะน่าจะ เป็นยุคของลุงโฮเลยนะครับ ไม้ไผ่นี่จะทนทานมากเลยนะครับ มาเข้ามาข้างในเลย ครับนี่ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นมัคคุเทศก์เลยเนาะ สามารถบรรยายได้เนาะอ่ะ
ได้อยู่ค่ะ
อ่าโอเค นี่คือช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้มาทำอ่าเรื่องราวของลุงโฮนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะให้ทาง มัคคุเทศก์นะครับ ได้บรรยายให้ คนที่ไม่เคยได้มา แล้วก็เชิญชวนคนที่ไม่เคยได้มาเนี่ยมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมของเราครับเชิญเลยครับผมเริ่มต้นเลย
ค่ะ อ๋อ สวัสดีนะคะ หนูชื่อกรกนกวงประชาสุขค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ ครอบครัวหนูเป็นเจ้าของประวัติศาสตร์กู้ชาติยวนก่อนที่เป็นประเทศเวียดนาม
อืม
ทำไมเป็นของครอบครัวหนู คืออดีตการคือเราต้องบอกว่าปัจจุบันแต่ก่อนเป็นสยาม
ครับผม
แต่ฝั่งที่เคลื่อนไหวกู้ชาติคือฝั่งยวน
ครับ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยยวนลาวเขมรตกภายใต้นิคมของฝรั่งเศส ยกเว้นสยามไม่เป็นเมืองขึ้น
อืม ครับ
ความที่ปู่กับทวดเป็นยวนฝั่งโน้น แต่ตากับย่าเป็นยวนฝั่งไทย
ครับ
กลุ่มชาวบ้านยวนไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นของไทย เลยวางแผนใต้ดินเอาชาติยวนคืน แต่ทว่าฝรั่งเศสรู้ว่าผู้ใดเป็นกบฏเขาจับฆ่าตายทุกคนหนึ่งในนั้นคือทวดตัวเองโดนกำจัด
ครับ
แต่ปู่ชื่อใดหนีรอดมาได้ เพื่อนรุ่นพี่บอกว่าขอให้วิ่งหนีมาตั้งหลักแผ่นดินสยามเพราะสยามไม่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
สยามก็คือประเทศไทยสมัยโน้นเขาเรียกว่าสยามไม่ใช่ว่าประเทศไทย
ใช่ สยามค่ะ ค่ะสยามประเทศ
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปู่วิ่งหนีหาแผ่นดินกู้ชาติ เดินเก่งมากค่ะเลาะหลายจังหวัดค่ะ ทั้งอุดรทั้งพิจิตรแต่เหตุผลใดเอานครพนม เพราะบ้านปู่อยู่ตรงกลางของยวน
ครับ
ตรงข้ามนครพนม
ครับผม
แถมปู่มาได้เมียเจ้าของที่คือย่าเป็นคนสยาม
อืมนี่ที่ที่ ที่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่บรรพบุรุษของย่าเป็นเผ่ายวน พูดยวนกันเข้าใจ หมู่บ้านนี้ชื่อเดิมคือบ้านไหน ป่าทั้งป่ามีแต่ครอบครัวย่าไม่ถึงห้าหลัง หน้าบ้านคืออ่างเก็บน้ำอาหารมีพร้อม
ครับ ครับ
ปู่กับย่าเลยร่วมมือร่วมใจ เดินผ่านลาวกับยวนไปเรียกพี่น้องปู่ระดับหัวกะทิ มาวางแผนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ทั้งศูนย์บัญชาการและก็กองทัพเสบียง
กดใช้ใหม่ไปเรื่อย
เดิมคือเหงียนชิงกุง คือลุงโฮ
ๆอ่า
เพราะก่อนที่ปู่หนีมาลุงโฮ ปลอมตัวเป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบ ปีไปเรียนหนังสืออยู่ที่ฝรั่งเศส ปู่เลยบอกให้หนึ่งนั้นไปตามมาสิบปีที่ลงโฮไปเรียนพอเรียนจบมาวางแผนใต้ดินนามแฝงท่านเหงียนไอควักฝรั่งเศสเริ่มตามล่าโชคดีญาติพี่น้องปู่ไปเจอบอกว่าให้ลุงโฮรีบมาอยู่สยามเพราะพี่น้องมากู้ชาติอยู่ก่อนแล้วพากันนั่งเรือจากยุโรปมาที่จีนแต่ทุกคนลงความเห็นว่าจะให้ลุงโฮผ่านยวนผ่านลาวมาสยามเนี่ยลุงโฮจะไม่รอดเพราะโดนหมายหัวแล้วโชคดีปู่หนูเคยอยู่พิจิตรกับอุดรมาก่อนเลยแนะให้ลุงโฮนั่งเรือสำเภาจีนที่มาค้าขายสยามขอให้ตามหาจังหวัดพิจิตรและอุดรให้ได้เดี๋ยวเข้ามาสยามบอกปู่ไปรอรับที่อุดรลุงโฮเลยนั่งเรือสำเภามาที่เจริญกรุงปัจจุบันตรงนั้นคือเอเชียทิพย์
ครับ
หลังจากนั้นก็นั่งเรือต่อตามหาจังหวัดพิจิตรแล้วก็มีคนชื่อดาบขวนรีบไปส่งท่านที่อุดรปู่หนูไปรอรับลุงโฮที่อุดรก็ผ่านอุดรมาสมทบกับขบวนการกู้ชาติมีเดิมอยู่แล้ว
ครับ
หน้าที่ของลุงโฮคือช่วยปู่วางแผนกับทุนเสบียงแต่หน้าที่คนที่รบอีกทีมหนึ่งที่มาจากยวนผ่านเรามาวางแผน
ครับ
กลุ่มนี้วางแผนเสร็จก็ขนเสบียงกลับไปเคลื่อนไหวกู้ชาติ
อยู่ที่
ลูกค่ะอาศัยแผ่นดินนี้แต่คนยวนฝั่งเหนือท่านมา ลุงโฮมาอยู่อายุแค่สามสิบกว่าในนามแต่ชื่อจิ๋มพอประมาณปีสองสี่เจ็ดห้าสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองทุกคนต้องกลับหมดพี่น้องปู่ทีมนี้คือกลับไปช่วยกู้ชาติ
ครับ ครับ
แต่ลุงโฮไม่ได้พาหนุ่มสาวเข้ากรุงเทพลงเรือไปวางแผนแถวชายแดนจีนใต้เพราะจีนใต้ติดกับเวียดนามเหนือ
อืม ครับผม
ปู่หนูก็อยู่สยามลุงโฮก็อยู่จีนทีมกู้ชาติก็คือชาวบ้านกันเอง
มาทางนี้เลยครับผมจะถ่ายไว้
ค่ะ แล้วก็ร่วมมือสามัคคีกันสามารถยึดยวนได้ครึ่งหนึ่งเลยประกาศเอกราชเมื่อวันที่สองกันยา
ครับ
สองสี่แปดแปดยวนถึงได้เปลี่ยนเป็นชื่อเวียดนาม
อืม
ตอนนั้นระบบยวนเดิมคือฝรั่งเศสคงไว้คือองค์จักรพรรดิจักรพรรดิคนสุดท้ายชื่อบอไดท่านก็รู้ตัวว่าท่านเป็นหุ่นเชิดของฝรั่งเศสก็เลยสละบัลลังก์ประเทศเวียดนามเลยเปลี่ยนแปลงสังคมนิยมประธานประเทศใช่ทุกคนเก่งหมดแต่ทุกคนต้องมีหน้าที่ถ้าภาคใต้ยังไม่ได้ คนรบก็คือหน้าที่รบเป็นคนเอารบเอาชาติยวนคืนในการเป็นมหาดไทยกลาโหมแต่ด้วยการเจรจาต่างชาติไม่จะเป็นเก่งรบเพราะคนยกเยอะมีคนเดียวที่จบต่างประเทศคือลุงโฮเลยเอาท่านจากชายแดนจีนเข้ารับตำแหน่งประธานคนแรกต่อจักรพรรดิบไหลตอนอายุห้าสิบห้าปีค่ะลุงโฮถึงเริ่มมีบทบาทช่วยเหลือประเทศชาติตอนนี้ก็ได้แค่เวียดนามเหนือเวียดนามใต้ลาวเขมรก็ยังเป็นของฝรั่งเศสทีนี้ฝรั่งเศสไม่ยอมจะเอาเวียดนามเหนือคืนเกิดการยื้อแย่งค่ะสารเยอะคือเวียดกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
เวียดนามหนีสงครามหนีเอาตัวรอดหนีความอดอยากหนีมาอยู่ลาวฝรั่งเศสเจอคนเวียดอยู่ลาวไล่ฆ่ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้อยู่ลาวก็โดนฆ่าเขาเลยกระโดดลงแม่น้ำโขงตะเกียกตะกายมาฝั่งไทย
อืม
ปะก็ตะโกนแก้วต้อยเล่นหวยแก้วต้อยเล่นหวยแต่คนไทยยินแต่เกลค่ะเลยเรียกว่าเหนียเป็นค้นแก้ว
เออ
อืม
ที่มาที่ไปแก้วมันเกิดยุคนี้เองสองสี่แปดเก้าเก้าสิบถ้าแปลเป็นไทยคือแก้วต้อยเล่นหวยแปลว่าดึงฉันขึ้นหน่อย
อ่า
อ๋อ
ถ้าแก้วเฉยๆคือดึง
ที่มาคำว่าเกลที่มาคำว่าเกล
อ๋อ เดี๋ยวตุยโอ้
ใช่แปลว่าดึง
ดึง
เออ
ดึงฉันขึ้นหน่อย แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ชาวเวียดนามอพยพกลุ่มนี้ตั้งแต่หนองคายบึงกาฬอุดรสกลนครมุกดาหารอุบลศรีสะเกษสุรินทร์เป็นเวียดอพยพเพราะสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าสยามเป็นประเทศไทยสองสี่แปดสอง
อ่า อืม
ยวนเป็นประเทศเวียดนามสองสี่แปดแปดพี่น้องชาวเวียดหนีสงครามสองสี่แปดเก้าเก้าสิบรัฐบาลไทยถือว่าเวียดนามหนีสงครามกลับบริเวณกลุ่มนี้เพราะภายหน้ารัฐบาลไทยต้องส่งกลับ
อืม อืม อืม
ทำไมสังเกตประเทศลาวกับกัมพูชารักเวียดนามเพราะสามประเทศนี้กอดคอกันกู้ชาติโดยการนำของลุงโฮจิมินห์
อืม
สามารถไล่ฝรั่งเศสออกจากอินโดจีนสองสี่ก็เจ็ดที่บอกว่ายุติการเดียนฟูแต่สองสี่ก็เจ็ดฝรั่งเศสออกอินโดจีนทั้งหมดเก้าแปดถึงมีประเทศลาวกัมพูชาตอนนี้ สหประชาชาติบอกว่าภาคใต้ของเวียดนามไม่มีฝรั่งเศสแล้วดูซิชาวเวียดนามใต้จะเอาลุงโฮไหม
อืม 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 อืม
พอครบสัญญาชาวเวียดนามใต้ก็เอาลุงโฮนี่แหละสหรัฐเริ่มมายุ่งตอนนี้
อืม อืม อ่า
โฆษณาชวนเชื่อบอกว่าถ้าเอาลุงโฮเดี๋ยวคอมมิวนิสต์เผยแผ่ทั่วโลกไม่ยอมไปฉีกสัญญาที่ที่กรุงเจนีวาส่งทหารมาไว้ที่ไซง่อนตั้งหุ่นเชิดคือโงเงียมเยี่ยมเป็นประธานาธิบดีเวียดนามใต้ลุงโฮก็ได้เป็นเวียดนามหรือเป็นเวียดกงค่ะ เวียดมินคือยุคฝรั่งเศสเวียดกงคือยุคสหรัฐแต่คนชาติเดียวกันแต่เกิดคนละยุคภายหลังสหรัฐก็บังคับบ้านเราส่งเครื่องบินรบมาไว้ที่อุบลอุดรนครพนมโคราชประจวบนครสวรรค์อู่ตะเภาทีนี้รัฐบาลไทยเห็นว่าพี่น้องชาวเวียดอพยพมาอยู่บ้านเราเยอะเลยมีมติส่งกลับเมื่อสองพันสามส่งทุกจังหวัดค่ะแต่อยู่ที่นครพนมก่อนส่งกลับก็เลยสร้างหอนาฬิกาเป็นที่ระลึกอยู่ริมโขง
อ๋ออยู่อยู่ที่อยู่ใต้ริมโขงนะ
จ้า ใช่ ทุกคนต้องสร้างเพื่อก่อนกลับมาตุภูมิหอนาฬิกาตัวนั้น
อืม ครับ เอ่อ
สองพันห้าร้อยสามแต่ทุกจังหวัดเจอกันแห่งเดียวคือท่าเรือคลองเตย
อ๋
อืม
ศูนย์สาม
อ
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าปลายปีศูนย์ห้าต้นปีศูนย์หกสหรัฐหิวกระหายสงครามเอาระเบิดนาปาล์มขึ้น บี ห้าสิบสอง ไปปูพรมถล่มเวียดนามเหนือแล้วระเบิดลูกหนึ่งไปโดนเรืออพยพตายเยอะรัฐบาลไทยเห็นแก่มนุษย์ด้วยกันเลยมีมติไม่ส่งผู้อพยพกลับอีกเลยแต่รัฐบาลไทยให้อยู่นะแต่สัญชาติไม่ค่อยให้
อืม
ลูกหลานคนเวียดเกิดมาไม่มีสัญชาตินะคะ
ครับ
ทีนี้เกิดการต่อสู้อย่างหนักผลสุดท้ายสหรัฐก็แพ้ยับไซง่อนก็แตกเขาสามประเทศเวียดนามเดิมเมืองหลวงของเวียดนามใต้คือไซง่อนก็เปลี่ยนเป็นโฮจิมินห์ซิตี้เพราะสาเหตุลุงโฮจะเสียชีวิตก่อนรวมชาติโรคชราเมื่อวันที่สองกันยาสองพันห้าร้อยสิบสองอายุท่านเจ็ดสิบเก้าปี
เชทลิน
ทีนี้ไซง่อนแตกเวียดนามใต้กลัวทางเหนือเอาตังเขากลุ่มนี้เลยขนเพชรขนทองลงเรือไปขึ้นที่หัวไซปากพนังนครศรีธรรมราชสงขลาสุราษฎร์ธานีอู่ตะเภาเป็นสุพยพสหประชาชาติส่งกลุ่มนี้ไปยุโรปเราเรียกกลุ่มนั้นคือเรฟูจี
เรฟูจี
ย้อนมาในประวัติศาสตร์แล้วเกิดขึ้นเพ่อใครเพราะพวกเราปิดเป็นความลับตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าแล้วอยู่ๆต่อมาเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ยุคท่านชาติชายชุนวันเปลี่ยนสนามรบเป็นค้าเทคโนโลยี มีผู้สื่อข่าวไทยคนหนึ่งสามารถไปทำข่าวที่ประเทศเวียดนามกลายเป็นว่าลุงโฮน่ะก่อนท่านเสียชีวิตท่านเลยจดบันทึกถึงหนี้บุญคุณของสยามท่านอยากมานะแต่มาไม่ได้เพราะสัมพันธ์ไมตรีไทยเวียดนามเหนือไม่มีมีแต่เวียดนามใต้ท่านเลยจดบันทึกไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินบ้านใหม่ถึงนครพนมชื่อเดิมคือบ้านนาจอกแล้วอาวุธกองพันสยามที่ขนไปอาวุธไปช่วยเหลือเวียดนามกู้ชาติจากฝรั่งเศสได้ยุคท่านปรีดีพนมยงค์ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นจงอางศึกเหลือจงอางเสือดำทั้งหลายที่เป็นทหารรับจ้างแก่สหรัฐ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คำบอกเล่าของทหารผ่านศึกของเวียดและไทยมาเที่ยวที่เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นจงอางศึกเหลือจงอางเสือดำทั้งหลายที่เป็นทหารรับจ้างแก่สหรัฐแต่ลุงโฮสั่งเสียไว้เลยห้ามแต่ต้องทหารไทยเด็ดขาดเพราะนี่บุญคุณที่หนูกล่าวไว้เราทหารเวียดนามจับทหารไทยก็ปล่อยถึงฐานทัพถ้าเจอกันก็แก้ปืนด้านกับยิงไม่ถูกจนทหารไทยกลับมาบอกว่าเขามีเหรียญดีทำให้ทหารเวียดนามปืนด้านกับยิงไม่ถูกเพราะเหตุนี้เองพอนักข่าวคนนั้นรู้ที่มาที่ไปเขาเลยมาตามหาครอบครัวเราอยู่นี่โชคดีพวกเราก็ยังอยู่
อืม
เพราะหนูชื่อลุงเตียวเลยยอมเปิดเผยขึ้นมาพอสื่อลงทางรัฐบาลเวียดนามยอมรับภายหลังระหว่างประเทศติดต่อกันหลายปีผ่านไปเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทางรัฐบาลเวียดนามเลยส่งรัฐมนตรีมหาดไทยท่านเลวเนอมาที่นี่ชาวเวียดอพยพมาต้อนรับเยอะหนึ่งในนั้นเขาบอกว่าครอบครัวเขาหนีสงครามแต่ภายหลังรัฐบาลไทยส่งกลับแต่ส่งกลับไม่ได้เพราะเกิดสงครามซะก่อนแต่นี้ลูกหลานเขาเกิดมาแล้วรัฐบาลไม่ให้สัญชาติคนนี้รับเรื่องแล้วกลับไปใหม่ปีเดียวกันก็ส่งนายกรัฐมนตรีท่านฟามันขายมาที่นี่ก่อนที่นายกเวียดนามมาที่นี่เนี่ย คนในวังมาเล่าเองนะคะว่าทำไมคนเวียดได้บัตรแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนของสมเด็จมาเทศมาเล่าอีกว่าทำไมคนเวียดได้บัตรคือก่อนที่นายกเวียดนามมาที่นี่ต้องกระเพาสมเด็จพระเจ้าอยู่องค์รัชกาลที่เก้า
อืม
นายกเวียดนามเลยถือโอกาสกราบทูลขอประทานแก่ในหลวงขอให้ช่วยเหลือชาวเวียดนามที่ตกค้างที่ไทยที่รัฐบาลไม่ส่งกลับให้ลูกหลานเขาเป็นไทยเพราะเกิดหลายรุ่นแล้วให้กลับไปเวียดก็ไม่ได้ให้สมเด็จประเทศส่งความถึงรัฐบาลยุคนั้นทะเบียนราษฎร์เมื่อ สองห้าสี่สาม ค่ะพี่น้องชาวเวียดที่มีหลักฐานเกิดในประเทศไทยไปยื่นบัตรก็ได้เป็นคนไทยทุกคนเราเรียกกลุ่มนั้นคือไทยใหม่ หลังจากนั้นนายกเวียดนามความมันขายมาที่นี่ข้าราชการเวียดนามมาบ่อยมากผู้ว่าธงชัยอนันตกูลเป็นผู้ว่าขนั้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านที่ท่านระลึกผืนแผ่นกู้ชาติเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีแน่นแฟ้นขึ้นบ้านลุงโฮก็ปวกกินตามเวลาจังหวัดเลยบูรณะทับที่เดิมจากแบบที่พ่อเคยรื้อ ยี่สิบสอง กันยา สองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่ในบ้านหลงเหลือโต๊ะยังเป็นของจริงของใช้ครัวเรือนอยู่ตรงนี้ยังเป็นของจริง
อืม ครับ
แล้วมะพร้าวสองต้นกับมะเฟืองต้นหนึ่ง
อืม
แต่ด้วยมรดกตกทอดคือเจ้าของที่ต้องเป็นคนไทยอยู่แล้ว คือย่าหนูชื่อนางนำวรหาร
ครับ
คนที่หาแผ่นดินคือยากมากหากว่าจะหาแผ่นดินเจอเพราะไม่รู้ว่าจังจังหวัดไหนของประเทศสยามว่าตรงไหนใกล้โชคดีปู่เป็นคนอดทนมากชื่อหวอตองดายมาเจอย่าที่ดีค่ะ
อืม
สองคนนี้ร่วมมือกันไปเรียกพี่น้องปู่มากู้ชาติสุดท้ายสั่งการให้หนึ่งนั้นไปตามหาลุงโฮที่ฝรั่งเศสลุงโฮถึงเดินทางคนสุดท้ายที่มาสมทบแล้วลุงโฮก็กลับไปเป็นประธานเพราะท่านเก่งต่างประเทศแล้วลุงโฮเนี่ยความที่ท่านกตัญญูมากท่านเลยจดบันทึกโชคดีค่ะครอบครัวหนูยังอยู่ปัจจุบันลูกหลานก็ยังดูแลไม่ได้ยกให้รัฐบาลนะคะเรายังดูแลประวัติศาสตร์แท้จริงอยู่ค่ะ
ครับผม นี่คือเรื่องราวของลุงโฮ
ใช่ค่ะ
ครับ อ่า เอฟ ซี ของผมที่รักทุกท่านครับหรือท่านที่ติดได้ติดตามชีวิตหลังเกษียณคุยยาวช่อง YouTube ของผมนะครับวันนี้ผมเข้ามาที่บ้านลุงโฮก็ได้มัคคุเทศก์นะครับซึ่งเป็นญาติพี่น้องเลยเหมือนเจ้าของ
ค่ะ เจ้าของเลย
เลยเจ้าของเลยนะครับเดี๋ยวได้เล่าเรื่องนี้สำหรับท่านที่ติดตามหรืออยากจะมาดูครับท่านมาดูด้วยตัวเองนะครับบอกพิกัดหน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนยังไงครับ
พิมพ์ว่าบ้านลุงโฮจริงหรือแหล่งดั้งเดิมบ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ ห้า บ้านนาจอกตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมยินดีต้อนรับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าเบอร์ตาม Google คือ ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า สอง เจ็ด หรือถ้าเบอร์มือถือคือ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ แปด เก้า ห้า สี่ เก้า เป็นสถานที่จริงกู้ชาติค่ะคือลูกหลานดูแล ที่ยังเป็นมรดกตกทอดเขาอยู่ค่ะ
ครับโอเคนะครับผมขอเชิญชวน ทุกท่านนะครับที่ดูยูทูบยูทูบของผมนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับมาได้เลยนะครับที่นครพนมครับต่อไปนะครับผมจะพามาดูว่าของใช้ของลุงโฮเมื่อสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ของแท้เลยนะครับทางนี้โต๊ะโต๊ะ
ของแท้ค่ะโต๊ะทำงานค่ะ
โต๊ะทำงานเลยมาดู
ค่ะ
นี่นะครับผม
ค่ะ
โต๊ะทำงานลุงโฮเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
ภาพเหล่านี้นี่ถ่ายตั้งแต่ลุงโฮยังมีชีวิตอยู่
ใช่แต่ภาพที่หนูจัดแสดงเนี่ยหลังจากลุงโฮเป็นประธานแล้วแต่ถ้าเมื่อร้อยปีที่แล้วที่มาเคลื่อนไหวทุกคนเป็นชาวบ้าน
อ่าเป็นภาพของลุงโฮ อ๋อ ครับผม
แล้วร้อยปีที่แล้วไม่มีกล้องหรอกค่ะ
ครับไม่มีกล้องเนาะ
ค่ะไม่มีกล้องค่ะแล้วก็ไม่คิดว่ากลับไปเคลื่อนไหวได้ไหม
นี่นี่นี่ดูครับนี่คือลุงโฮครับลุงโฮครับลุงโฮ
ค่ะ
นี่ลุงโฮนะครับนี่
ภาพนี้หลังจากลุงโฮเป็นประธานแล้วค่ะ
ตามที่ผมเคยรู้ลุงโฮเป็นคนอ่อนโยนนะครับรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับอ่ารักลูกน้องทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
รักอ่า
อยู่แบบพี่แบบน้อง
ใช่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  นี่คือประวัติความเป็นมาผมก็พอได้ศึกษาอยู่นะครับ
ลุงโฮเป็นผู้นำจิตวิญญาณด้วยพี่น้องชาวเวียดนามถึงรักท่านไงคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จนถึงเป็นประธานตลอดกาลนะคะไม่ใช่อดีตท่านเป็นประธานประเทศตลอดกาลค่ะของประเทศเวียดนาม
นะครับ ครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเราจะเดินทางเข้าไปดูข้างในเนาะ
ค่ะ
มีอีกไหมครับ
ความที่ตรงนี้รัฐบาลเวียดนามกับรัฐบาลไทยไม่ได้ช่วยเหลือประวัติศาสตร์เลยเพราะก็ถือว่าเป็นที่ส่วนบุคคล
ครับ
ทีนี้รายได้หลักของเราคือต้องขวนขวายเอางบประมาณมาพัฒนาหนู
อืม
ครับ
เลยต้องไปซื้อของเวียดนามมาขายเพื่อเอา
ครับ
อืม
ตัวนี้มาพัฒนาบ้านลุงโฮเองค่ะ
ครับผม
เป็นสถานที่เดียวที่เป็นของจริงที่ไม่มีงบปืระมาณ
อ ม
ครับผม
ค่ะ
อืม
มามาดูของใช้ตัวนี้ครับไอ้ไอ้อันนี้ก็ของดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่ อันนี้เป็นถาดนะครับ ถาดทองเหลือง
เป็นถาดเกลือสำริด
นะ
งานสำริด
นอนที่ไหมครับเนี่ยอันนี้ก็โบมโบมกระบมที่ผมมีนะครับ
กระบงใช้ข้าวเหนียวค่ะ
นี่
โอ
ข้าวเหนียวนะค้รับ แล้วก็นี่ก็เป็นทองสำริดนะครับ แล้วก็เป็นตะเกียงเป็นเตารีดนะครับ
ค่ะ
ผม
ค่ะ
นี่ ของใช้แบบโบราณจริงๆครับ โบราณจริง
เสื้อกันฝนนะคะอย่าลืมถ่ายลุง
ไหนไหนไหน นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เออ
ถ้าดูหนังจีนเราจะเห็นเลย
เสื้อกันฝนเหรอ
เสื้อกันฝน
อ๋อเสื้อ
ฐาน
เสื้อกัน
กันฝน
ด้วยฐานด้วยอะไร
ฝน
ใบยะคา
น่าไม่น่าใช่หนูว่าเหมือนใบหมาก
ใบหม้อ
เออใบหมากใบหมากใบ
นี่ใบหม้อ
อ่าหนูว่าใบหมาก
หมากนะครับ โอ้โหสุดยอดนี่คือภูมิปัญญาเนาะ
อ๋อเสื้อกันฝน
ค่ะ
อืม
ยอดเลย
ครับนี่คือเรื่องราวของลุงโฮนะครับ ได้บันทึกเอาไว้นะครับอยู่บริเวณบ้านหลังนี้
ค่ะ
ที่อ่าไม้นี่คงเป็นการบูรณะใหม่
ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นไม้แคนเป็นไม้ตะเคียนอย่างดีเลยนะ
มาซ่อมแซม
ค่ะ
ครับผม อ่าโอเคเราจะเดินไป
ข้างหลังจะเป็นห้องครัวข้างนอกตัวนี้เป็นยุ้งข้าวนะคะ
ครับ
อืม
ครับมามา
อันนี้ข้างไหนที่ลุงโมนอน
ลุงโฮแกหนุ่มโสดเป็นคนนอนข้างนอกนะคะ
นอนข้างนอกอันนี้คนเลย
ถ้าการคู่ชาติกลุ่มนี้มาเป็นคู่หรือเป็นผู้หญิง
อ๋อ
จะนอนข้างในแต่ลุงโฮหนุ่มโสดคือนอนข้างนอก
อืม
นอนข้าง
ค่ะ
โอ
นอก
ครับ
คือ้จะกลุ่มนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
จ้าจ้าขอบคุณ
อืม
อันนี้คือ
มาดูครัวก่อนไหม
ลงครัวเหรอ ลงครัวลงหัว
อืม
โบราณจริงๆครับนี่ตะเกียงแก๊สนะครับ โอ้โห
ยังอยู่เนาะ
ครับเป็นบุญตานะครับที่ได้มาอันนี้ก็เป็นเลื่อยนะครับ ที่บ้านผมมี ครับเป็นเลื่อยสมัยก่อนนะครับต้องมีแบบนี้นะครับมีไม้เป็นมีอะไร
พ่อคนรวยเขาเก่งช่างไม้
ใช่ใช่ใช่อีกอีกมีหมดเลยนะครับไห
อืม
ไหปลาแดกไหอะไรนี่ตาช่างก็มีนะครับ ผม ผมอยากให้ท่านมาดูนะครับ อยากให้ท่านมาดูไปดูทางนั้นสางข้าว หรือเหล้าเขานั่นเองครับผมเหล้าเขาเนี่ย
เราเขายุ่งเขา
เวียน
ยุ่งเขา ก็มีเกียนสมัยโน้นนะครับใช้ขนของ
อืม
ซื้อของตกแต่ง นะครับจัด
รวน
สถานที่เอาไว้นะครับ ก็ คงบุบสลายไปตามกาลเวลานะครับ ตรงนี้นี่
ใช่ค่ะมันเป็นร้อยปี
ก็บูรณะซ่อม
เพราะว่า
แล้วค่ะ
ใช้เวลานานพอสมควรนี่พกตำข้าวนะครับ
บูรณะซ่อมแซม
พกกระเดื่อง
กระเดื่องตำข้าวเนี่ยมาดูได้ อันนี้นี่ของแท้เลยเนาะนี่เป็นเป็นเป็น
ค่ะ ยังหาของโบราณมาทำไอ้สีข้าวอยู่ไม่รู้หาที่ไหนไอ้หมุนเนี่ย
นี่ตัวตัวหมุนนะเนาะตัวหมุนเนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวหมุนนะครับเนี่ย
ไม่รู้เอา เขาบอกไอ้คนทำน่ะไปหมดแล้ว
เออนี่ครับก็เป็นนี่แหละครับ
เด็กรุ่นใหม่ทำไม่เป็น แต่ภาคใต้ก็ยังเยอะอยู่นะแต่เราไม่ได้ไปใต้
เป็นคาดเป็นอะไรนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ต่อไปเราก็คงจะไป สรุปกันอยู่ สรุปที่นี่เลยนะครับนี่คือบ้านลุงโฮนะครับผม ต่อไปเราก็คงจะเดินไปดูของใช้นะครับเราก็เคยมาหลายครั้งแล้ว ก็ได้มาช่วยอุดหนุนอยู่นะครับ สำหรับคลิปลุงโฮคลิปนี้ที่เรามานะครับถ่ายทอดให้ท่านได้ดูนะครับเป็นรู้สึกว่า เป็นความรู้นะครับรายละเอียดมากเลยครับซึ่งมัคคุเทศก์ไม่ใช่มัคคุเทศก์เลยครับลูกหลานเลยครับลูกหลานเป็นเจ้าของพื้นที่ที่นี่เลยได้พูดเล่าเรื่องของลุงโฮให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวที่โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ เป็นผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน อ่าแล้วสำนึกในบุญคุณแผ่นดินไทยแผ่นดินเวียดนามและกู้ชาตินะครับที่มา อ่าจนอยู่ได้ สุขสบายเลยนะครับคนรุ่นหลังนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราขอปิดคลิปบ้านลุงโฮเพียงเท่านี้โปรดติดตามช่อง YouTube ชีวิตหลังเกษียณครูยาวถ้าหากท่านถูกอกถูกใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ